ลปินพระเอกครับออกไปหาพี่หาน้องในช่วงนี้กันแล้วกันครับ หาทีมศิลปินออกไปหาพี่น้องกันแล้วกันครับนี่คือศิลปินบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะร่วมทำบุญกับทางวัดวาอารามหรือว่าฝ่ายคณะเจ้าภาพของเราครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ละวาสนา ของไอายสิ้น สิพินา ใส่ผู้ใด โอ้ยเดละนางเอ้ยโอ้ โอ้ย ละนาย ละมือหนึ่งชายยืนให้อยู่ริมบึงพลานชาย บ่อนหน้าป้อมก่อแกง ไปเบอร์แดง บ่พอสู่มายืนให้อยู่รอบบึง แสนลำพึง ย่อมือไหวสามที กราบเจ้า พร้อม ละแม่นเจ้าได้ยินบ่ ว่าชายกอดเขาให้หาเจ้าอยู่รอบบึง ฝากไปถึงไผคนนั้นให้ดนใจเด้อเจ้า ละอยู่ฟ้าสุดิน ต่อ ละได้ยินเสียง นอกกูเอิน ขอเชิญเจ้า แม่นละเต้าคืนโอ้ยเชิญให้เจ้า แม่นละเต้าคืนโอ้ยเดละนางเอ้ย โอ้ย โอ้ย ละนาง
รอยยิ้มมันหวานประสานเสียงปรบมือครับนี่คือพี่ออสบุญชลิน
สวัสดีครับ
หมอลำเสียงวิหกครับพี่น้องแม่
เอาลุกขึ้นพ่อนะพี่น้องแบบนี้ โอมคาถานิยมเสกคนไปคมหัวใจคนจร จะเป็นอันกินอันนอนจะเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กับเมื่อร้อยเกิน ฝากใจกับเสียงลำเพลินข่าวเมื่อร้อยเกินลูกพ่อพลังใจเสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครเสียงไอ้ให้ใครส่งตามสายลม
ขอเสียงเจ้าภาพดังๆได้แล้ว
ขอบคุณแม่สัง
จ้าจ้า
โอ้ยได้นะสาธุเด้อขอเจ้ากุมบทคาถาน้ำบอกองค์คาถาอลิมทองน้ำทองดิลิมที่พระนาแก้วเอิงเหิงแล้วแต่นี้ด้วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ลูกไว้เป็นทิพย์ลูกก็มาบอนให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนสุขส่งแล้วเกียงกุ้งทอดทิ้งโมกาอยู่กรุงลืมทุ่งท้องนาบนกินน้ำตาอยู่หลังอย่างนี้ตัวที่เจ้าพ่อไม่สักเลยตามคนรักกลับมาเร็วไว ด้วยเถิดเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวน้องเด็กอย่าบอกเคยเดี๋ยวแลมองพี่แต่จ้องคอยพอน้องเด็กอย่าบอกเคยเดี๋ยวแลมองพี่แต่จ้องคอยพอร้อนในวันจากบ้านนานแล้วแต่คอยทุกพอน้อยเปรียบใส่ผู้ทองกระย่างเมาบางไกลพ่อสางสาได้ใครน้องใครเขาเอ่ยกระบาดเมื่อน้ำอ้อยน้ำตาไม่ห่วงมันจะเลยทุกใจเว้ยมันช้ำมันชอบพอจะพ่อจงบอกให้เขาขึ้นมาแล้วมาไว้แนวบอกพี่คนไหนเขาจะเอิ้นบอกมาเจ้ากลับมาได้คืนละคืนมันหมู่เฮาก้มกับเจ้าองค์พ่อไม่สักยังเป็นหลักก็เฮืองมีเมืองให้น้ำเอิญ มิ่งเมืองให้น้ำเอิญ ขอบคุณกำลังแรงใจด้านหน้าเวทีขอบคุณแม่สังนะครับขอบคุณ น้องฟ้ารุ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับด้านหน้าเวทีสวัสดีพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับแม่ผมในนามเจ้าภาพ ลูกของคุณพ่อท่องแดงคุณแม่สมควรทรัพย์สวีนะครับเป็นตัวแทนเจ้าภาพ คุณพ่อประสิทธิ์คุณแม่สมหวังแจ่มสุวรรณพร้อมนะครับ ออกตัวกับพี่กับน้องนะครับหากงานหากการมือนี้นะครับขาดตกบกพร่องสิ่งใดนะครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องมาร่วมบุญร่วมงานกันแล้วกันนะครับมือนี้ให้น้องๆลงไปหาพี่น้องนะครับแผ่จตุปัจจัยเพื่อ ไปทำบุญน้ำกันร่วมกันเขาวัดเขาว่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เขาพกเขาห่อเจ้าภาพเจ้างานนี่เดี๋ยวนี้นะครับเอาลำทำนองกาฬสินธุ์ให้พี่น้องฟังจักก่อนแนวสันว่า
ครับพี่น้อง
มวนบ่มวนก็อดสาฟังเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือ ศิลปินพระเอกหนุ่มหัวหน้ากรพี่ออสบุญชลินครับอายใหญ่ของหมอลำเสียงวีหกโนโบสกรในคำขึ้นนี้ ยกกาฬสินธุ์ก็ต้องล่ำกาฬสินธุ์นี่เนาะอายเนาะ
อยู่กาฬสินธุ์ต้องลำกาฬสินธุ์นะครับเรียนน้ำพอต่อน้ำคู่นะครับ
จะเต้นก่อน
ละอมละรวยว่ามาหาละรวยผู้ขาสีดื้อใส่แป้ง
สะเสือครับพี่น้อง
แล้วสิปอไปตามลม โอมคาถาลิ้นทองของสัมมาพระโคดมสิจมมวย ขันมนกา คาถาธรรมจบสิ้นลิ้นทองกาละเว เสกมนต์ขังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้ายาสุขี ฟังแล้วมีดิ่งติง ลืมเขียวมาพันยา อ้อกุโตชิมมาลีสิกอกวมขันมนกัง และคือถือกวานจังงัง คุณผู้ฟังอย่าเงาง่วง หน้าปิดโตโมปิดดานปิดทวารทั้งเก่า อย่าเงานอนจนแจ้ง หง พวกแม่ป้าพ่อลุงถึงผู้สาวดอกซ้ำน้อยได้ฟังข่อยแล้วคิดถึง ลืมฮอดหนึ่งเข้ามา สาวแม่อ้างเดือแม่ไม่ เจ้าภาพใส่ไข่พอ ฟังฮอดหมอดบุญชลินสิอวยแค้นคันลายหน่อย เมียนอนคอยอยู่ทางบ้าน จนลืมมือ หยอดน้ำเต้า และลำไตสามทุ่มมาจนมาหอดมือเศร้าให้มนต์เข้าดอกกอกวม สรุปข้อบอลแล้ว ฟังไพ่ขันงามลาย ตะเว้นกายสามโมง โอ้ยโอ้ย จังสิลาโอ้ยขันลงหาน ละบ่แม่นคุยบ่มีหวาน ละบ่แม่นคุยบ่มีหวาน ลูกของพ่อวีรพงษ์ขันได้เว้า